จากจุดเริ่มต้นของการเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์เชียงใหม่ สังกัดกรมอนามัย เพื่อร่วมแก้ปัญหาสุขภาพอนามัยของแม่และเด็ก ในเขตภาคเหนือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยพยาบาลและผดุงครรภ์เชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ผลิตหลักสูตรประกาศนียบัตรพยาบาลศาสตร์ระดับต้น จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้พระราชทานนามแก่วิทยาลัยพยาบาลในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก เป็นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี วิทยาลัยจึงได้ชื่อว่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ สังกัดสถาบันพระบรมราชชนกตั้งแต่นั้นมา ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ค่อยๆเติบโตมาอย่างมั่นคงและสง่างาม มุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เราได้ผลิตผดุงครรภ์ พยาบาลเทคนิค เจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉิน และพยาบาลวิชาชีพ ที่มีคุณค่าสู่สังคม กว่า สี่พัน คน โดยมีพันธสัญญาต่อสังคม ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการอย่างมีธรรมาภิบาล เพื่อผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเอื้ออาทร ให้บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ภายใต้การบริหารของ ดอกเตอร์อมาวสี อัมพันธ์ศิริรัตน์ แบ่งโครงสร้างการบริหารขององค์กรออกเป็น สาม กลุ่มคือ กลุ่มอำนวยการและยุทธศาสตร์ กลุ่มวิจัยและบริการวิชาการ และกลุ่มวิชาการและกิจการนักศึกษา ซึ่งประกอบด้วย หก สาขาวิชา ปัจจุบัน วิทยาลัยเปิดสอนในสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งเรามีการปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของสังคม มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเพื่อให้บัณฑิตมีสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน การสะท้อนคิด การเรียนรู้โดยการฝึกทักษะจากสถานการณ์จำลองแบบเสมือนจริง หรือ Simulation Based Learning นักศึกษาได้ฝึกวิเคราะห์สถานการณ์ ฝึกตัดสินใจ แก้ปัญหาต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนที่จะปฏิบัติจริงกับผู้ป่วย นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว นักศึกษาทุกคนต้องฝึกปฏิบัติจริงในโรงพยาบาล ความรู้จากภาคทฤษฎีที่สั่งสมมา จะถูกนำไปสู่การปฏิบัติจริงกับผู้ป่วย ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของอาจารย์ และพี่ๆพยาบาลในหอผู้ป่วย ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ยังได้ส่งเสริมให้นักศึกษา พัฒนานวัตกรรมทางการพยาบาล เพื่อฝึกทักษะและคิดสร้างสรรค์ผ่านประสบการณ์จริง เพื่อมั่นใจว่า นักศึกษาทุกคนสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เราใช้การประเมินผลที่ครอบคลุม ทั้งทางด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ และการตัดสินใจทางการพยาบาล ของผู้เรียนแบบออสกี้เป็นรายบุคคล
จากการที่ได้ใช้หุ่น simulation ในการฝึกสถานการณ์จำลองตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจารย์กำหนดให้นะคะ ทั้งการฝึกแบบใช้หุ่นซิมแบบผู้ป่วยทั่วไป แล้วก็หุ่นซิมมัมทำให้พวกเราเนี่ยมีทักษะในการฝึกปฏิบัติงานที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าหุ่นซิมเนี่ยเป็นหุ่นจำลองที่มีลักษณะที่แทบจะคล้ายผู้ป่วยจริง ๆ แล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบสื่อสารกับพวกเราได้นะคะ ตามสถานการณ์ที่กำหนดทำให้พวกเราเนี่ยเกิดการคิดวิเคราะห์เกิดการเรียนรู้ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกันภายในกลุ่มได้ค่ะ อีกทั้งการใช้หุ่นซิมนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกปฏิบัติได้ในหลาย ๆ วิชา แล้วก็สามารถนำไปฝึกนอกเวลาได้ตามต้องการอีกด้วยค่ะ
ก็จะทำให้ช่วยฝึกทักษะสมรรถนะ และก็เพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้นได้ด้วยค่ะ และเมื่อเราขึ้นไปฝึกบนหอผู้ป่วยจริง ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจในการให้การพยาบาลผู้ป่วยมากขึ้นค่ะ
ชุมชน นอกจากเป็นพื้นที่เรียนรู้ของนักศึกษาแล้ว ยังเป็นพื้นที่ในการค้นหาและสร้างองค์ความรู้ของครู ผู้แสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆ การประยุกต์ใช้ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการสร้างเสริมสุขภาพ โดย สบช โมเดล ภายใต้โครงการออนใต้ สู่ชุมชนสุขภาวะ ด้วย สบช โมเดล สองพันยี่สิบสอง เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วิทยาลัยได้พัฒนาระบบและกลไกการวิจัย เพื่อความคล่องตัวในการบริหารจัดการ และส่งเสริมให้อาจารย์ทุกคนมีผลงานวิจัยเพื่อตีพิมพ์เผยแพร่ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เราได้มีการบูรณาการพันธกิจทั้งด้านการเรียนการสอน การวิจัย บริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และบูรณาการกับพันธกิจของสถาบันการศึกษาวิชาชีพอื่นๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันของนักศึกษา โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน อย่างเช่นเราทำวิจัยเรื่องของการพัฒนารูปแบบการออกกำลังกายแบบฟ้อนเจิง เพื่อส่งเสริมสมรรถนะทางกายและจิตใจของผู้สูงอายุในชุมชน เป็นการฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมแบบล้านนา มาประยุกต์กับการสร้างเสริมสุขภาพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชน
จนมีผลงานได้รับการจดลิขสิทธิ์ประเภท งานโสตทัศนวัสดุจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วิทยาลัยได้ทำวิจัยเรื่อง การยอมรับวัคซีนโควิด สิบเก้า จากมุมมองของประชาชน ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ร่วมกับสหสาขาวิชาชีพ ในกิจกรรมการดูแลสุขภาพจิตประชาชน ยุคโควิด สิบเก้า ร่วมกับคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาลัยยังได้ให้ความสำคัญกับพันธกิจด้านบริการวิชาการ ในการพัฒนาหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการระบบสุขภาพและเขตสุขภาพ เช่น การร่วมผลิตหลักสูตรอบรม ผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุ และหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการ การดูแลผู้คลอดอย่างมืออาชีพ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ และนำไปสู่การร่วมอบรมให้กับพยาบาลและผดุงครรภ์ที่ประเทศประชาธิปไตยประชาชนลาวต่อไป ร่วมพัฒนาหลักสูตรเฉพาะทางสาขาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ร่วมกับสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ กรมสุขภาพจิต และสำนักวิชาการพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อร่วมพัฒนาศักยภาพของพยาบาลวิชาชีพ จากเขตสุขภาพที่ หนึ่ง สอง และ สาม ขณะนี้วิทยาลัยกำลังพัฒนาหลักสูตรการพยาบาลเวชปฏิบัติทั่วไป การรักษาโรคเบื้องต้น เพื่อเปิดในปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก และหลักสูตรเฉพาะทางสาขาการพยาบาลวิกฤต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยยังมีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับต่างประเทศ ในระดับนานาชาติ ได้แก่ Messiah College ประเทศสหรัฐอเมริกา และ University of East Anglia มาอย่างต่อเนื่องกว่า สิบ ปี นอกจากนี้ ผู้บริหารยังมองเห็นความสำคัญของการจัดบรรยากาศ และการพัฒนาสิ่งแวดล้อมของวิทยาลัย ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และการทำงานอย่างมีความสุข โดยพัฒนาสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ทั้งห้องเรียน ศูนย์การเรียนรู้ทักษะปฏิบัติการทางการพยาบาล ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ให้มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพียงพอและพร้อมใช้งาน และยังมีห้องให้คำปรึกษา เพื่อให้การดูแลนักศึกษาที่มีปัญหา เรื่องการปรับตัว ปัญหาการเจ็บป่วย ปรับปรุงอาคารบ้านพักของบุคลากร และอาคารหอพักให้มีระบบ สาธารณูปโภคที่ทันสมัย และปลอดภัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาและบุคลากร ปรับปรุงพื้นที่สำหรับการออกกำลังกาย และพื้นที่การเรียนรู้ด้านต่างๆ นอกห้องเรียน วิทยาลัย ยังได้พัฒนาระบบสารสนเทศ เครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูง ฐานข้อมูลหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรมในการสืบค้นหนังสือ หรือสั่งจองหนังสือจากห้องสมุด ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงมีฐานข้อมูลสืบค้น เพื่อเอื้ออำนวยต่อการค้นคว้าและทำการวิจัย วิทยาลัยได้ผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษา ตามเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาอยู่ในระดับดีมาก และผ่านการรับรองสถาบันการศึกษา วิชาการพยาบาลและการผดุงครรภ์จากสภาการพยาบาล ครั้งล่าสุดเป็นเวลา ห้า ปีการศึกษา คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ไม่เคยหยุดยั้งที่จะพัฒนา เพื่อก้าวเป็นสถาบันที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตพยาบาล พัฒนาความเชี่ยวชาญของบุคลากรด้านสุขภาพ และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพที่มีคุณค่าทั้งระดับชาติและนานาชาติ